สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยพาท่านผู้ชมเข้าสวนนะคะ วันนี้ปุ๋ยจะพาท่านผู้ชมมาเก็บมะเขือกันค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกเขาดกมาก เห็นปะนะคะ แต่ว่าปุ๋ยว่ามันเก็บลูกหน่อยๆ ปุ๋ยว่ามันกินแซ่บกว่าเลย ปุ๋ยว่ามันกินเหมือนแบบบักแข้งได้เลยอะนะคะ <laughs> เก็บให้หน่วยอันใหญ่กว่าหมากแข้งนิดหน่อยน่ะ สำหรับปุ๋ยนะ ยังไม่ทันได้เก็บแช่แข็งเลยนะคะ เพราะบางทีเก็บไปกินนั่นแหละ บางทีมันเหลือกำสองกำ เขาก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้น้อยหนึ่งนะคะ แต่ละมื้อยามเก็บไปนะ ยามเขาเอาไปกิน บาดเขากินบ่หมดสิ เขาก็เอาไปรวมๆกันแช่ไว้ก็ได้ถุงน้อยเนอะ แต่พูดถึงถ้าเก็บในสวนนี้ไปแช่นะก็ได้เยอะอยู่ แต่ว่ามื้อนี้นี่สิเก็บส่งให้หมู่ก่อน เพราะว่าของเรามันมีอยู่ในสวน เก็บตอนไหนก็ได้ดอกนะคะ ก็เก็บมะเขือตอแหลได้แล้วนะคะ ก็คือยังเก็บไม่หมดหรอกนะคะ แต่ว่าจะไปเก็บมะเขือเปราะต่อ ก็เดินเล็มๆใบมันมาเรื่อย ได้มะเขือคางกบด้วย อันนี้มะเขือนะคะ เก็บแค่นี้พอ แค่นี้ก็หนักแล้วอะ <laughs> หมู่บอกว่าอยากกินพวกยอดผักนะคะ ก็สิเด็ดให้ นี่นะคะ ก็มียอดฟักทอง ยอดบวบนะ นี่นะคะ เราก็ได้ยอดผักแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็จะมียอดบวบ ยอดอะไรนะ ยอดฟัก ยอดมะระด้วยนะคะ <laughs> ได้มาสองยอด ยอดฟักทอง หากินยากนะคะ ยอดฟักแม้วนะคะ ก็ได้ยอดอยู่ ยอดบวบ ยอดอย่างนี้นะคะ แค่นี้ก็ได้อิ่มแล้วนะคะ กินกับป่นนะ แล้วก็เก็บไอ้โน่นนิด ไอ้นั่นหน่อยนะคะ เอ้ย เด็ดกะเพราจังหน่อย ผัดมันก็ได้แตกยอดนั่นแหละ พอได้ผัดนะคะ ได้ผัดถ้วยหนึ่งก็เอา <laughs> แม่นบ่พี่น้อง แล้วก็มาทำการแพ็คของเลยนะคะ เพราะว่าเก็บเลยส่งเลยนะคะ เลยต้องฟ้าว มากับอีตู่นะคะ เผื่อจะไปทำกินกับบักเขือนะคะ ยำขนมจีนอย่างนี้ นี่ก็โหระพานะคะ แล้วเราก็เก็บกะเพราให้ด้วยนะคะ ใบมะกรูด ซุมบักเขือ นี่ก็คือหมากแตงนะคะ ไปไว้ตำกิน นี่แหละยามเฮาส่งของ <laughs> ผัวบอกว่า ว้าย กระท่านมึงบ่เอาเงินให้เขาซื้อ เพิ่นว่า ว้าย นะคะ อันมันบ่แม่นว่ามันมีขายเด้อค่ะนะคะ พวกยอดผัก ผักของเฮาเนี่ยนะคะ บางที่มันก็มีนะคะ ถ้ามีคนไทยเขาปลูก มันก็ต้องคนมีพื้นที่นำได้ล่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ซีลนะคะ มันเหี่ยวง่าย เหมือนเวลาเราเอาแช่ตู้เย็น ขนาดอันเขาขายอยู่ในห้างนะคะ เขาก็ยังมีพลาสติกเคลือบไว้นะคะ บักแตงพันธุ์เนี่ย อันนี้คือโหระพาสเปนนะคะ ใช้แทนกะเพรานะคะ แมงลัก โหระพา ใช้ได้หมดนะคะ หอม ไม่มีพื้นที่ เราจะเอาต้นพริกให้นางสักหน่อย เพื่อนอยู่บนเกาะนะคะ อากาศเขาจะร้อนนะคะ จะหนาวช้ากว่าฝั่งทางนี้นะคะ ก็เอาต้นพริกให้เขาเจ้าไปปลูกใส่กระถางนะคะ เผื่อมันได้กินเนาะ <laughs> อันนี้มันจะมีพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นพริกจินดา ประสันกับพริกชี้ฟ้าเนี่ยแหละนะ เราก็ห่อแบบนี้ ก็จบรายการแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แค่นี้นะคะ เราก็เตรียมจัดส่งได้เลยนะคะ บ๊ายบาย